หากคุณเป็นแฟนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดและไม่ต้องการพลาดเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ
ฟีฟ่าออนไลน์ 4 จัดเต็มกับสุดยอดนักเตะ Team of the Season จาก 7 ลีกใหญ่ทั่วยุโรป พร้อมอัปเดตใหม่สนุกเข้มข้น เล่นทั้งคอมและมือถือโหลดแล้วไปลุยกันได้เลย New Suzuki Swift GL Plus เท่แบบ Unlimited ด้วยชุดแต่งรอบคัน สัมผัสด้วยตัวคุณเองได้แล้ววันนี้ที่โชว์รูม Suzuki ทั่วประเทศ Candid Cafe ร้านคาเฟ่อร่อยถูกใจทุกเมนูใกล้สนามบินขอนแก่น โทร 0899446836 สวัสดีครับพบกับอัปเดตเรื่องราวเกี่ยวกับปีศาจแดง เช้าวันนี้นักเตะจะเดินทางมาถึงประเทศไทยที่สนามบินดอนเมือง แฟนๆท่านไหนไปรอรับ ขอให้ได้ลายเซ็นหรือได้เซลฟี่นะครับ ขอบคุณทุกการรับชมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้พวกเรา อัปเดตรายชื่อนักเตะ man united ที่เดินทางมาทัวร์ปรีซีซั่น 2022 ถึง 2023 โดยเป็นไปตามที่สื่อยืนยันว่าคริสเตียโน โรนัลโดจะไม่ได้เดินทางมากับทีมด้วย เนื่องจากยังมีปัญหาเกี่ยวกับครอบครัวที่ยังไม่เสร็จสิ้น ตามเหตุผลที่ให้ไว้กับสโมสร นักเตะที่ไม่ได้มาคนอื่นๆ คือฟิลโจนส์ เบรนดอนวิลเลียม อาวาโร แฟนเดส และโชล่า โชเลติเล่สองชื่อหลังที่เป็นดาวรุ่ง น่าจะมีการปล่อยยืมให้ทีมอื่นนำตัวไปใช้งาน รายชื่อนักเตะที่เดินทางมาทัวร์ทั้งหมด 31 คน ผู้รักษาประตู 4 คน ดาบิด เดคา ทอม ฮีตัน นาธาน บิชอป มาเตโควา กองหลัง 11 คน เอริก บายี่ เดียโก ดาโล อารอน วิสซากา อีธาน แลด วิกตอร์ ลินเลิฟ แฮร์รี่ แม็กควาย ราเฟล วาราน ไทเลล มาลาเซีย ลุค ชอ อเล็กเตเลส และอักเซล ตูนเซเบ้ กองกลาง 12 คน อามัด เดียโล เฟร็ด สกอตต์ แมคโทมิเน บูโน่ แฟนเดส เจมส์ การ์เนอร์ ฮันนิบาล เมบี้ ซีดาน อิกบาล ฟาคุนโด เปสตี้ ชาลี ซาเวต ดอนนี่ ฟันเบก จดอน ซานโช และไทชอง กองหน้า 4 คนมีแอนโทนี อินแลงกา อองโตนี มักเซล มาคัส แรดฟอร์ด และอเลฮันโด กานาโช นักเตะจะเข้าพักที่โรงแรมแอทธินี มีกิจกรรมกับแฟนๆ ในส่วนของสปอนเซอร์ต่างๆ ตั้งแต่วันที่ 10 กรกฎาคมเป็นต้นไป ลงซ้อม 6-7 เซสชั่นระหว่างที่อยู่ที่ประเทศไทยครับ ซ้อมใหญ่แบบเปิดวันจันทร์ที่ 11 กรกฎาคมให้แฟนบอลได้เข้าชม และแข่งขันกับลิเวอร์พูล 12 กรกฎาคมเวลา 2 ทุ่มตรง เมื่อคริสเตียโน โรนัลโดไม่มีรายชื่อเดินทางมา นักข่าวอย่างลอรี่วิทเวล tier 1 The Athletic เปิดเผยว่าที่จริงสโมสร มีถ่ายทำโฆษณาเสื้อฤดูกาลใหม่อีกเซต ที่เป็นคอนเซปต์รวมตำนานเบอร์ 7 ของทีมอย่างอริคคันโตนา เดวิดเบคแฮม และคริสเตียโน โรนัลโดเอาไว้แล้ว แต่สถานการณ์อนาคตที่ยังไม่แน่นอนของ CR7 ทำให้ทีมต้องระงับการเผยแพร่เอาไว้ก่อน รอความชัดเจนของโรนัลโดอีกครั้ง ต่อกันที่เอริก เทนฮากเปิดใจผ่านบทสัมภาษณ์ในเว็บไซต์สโมสรหลังเข้ามารับงานเป็นเวลา 1 เดือนเต็ม กุนซือชาวดัตช์ชื่นชมนักเตะทุกคนพยายามเรียนรู้แผนงานที่เขาวางเอาไว้ได้ดีเลยทีเดียว เป้าหมายแรกของผมคือการนำพลังมาสู่ทีมชุดนี้ ผมต้องชื่นชมว่าผู้เล่นของเราทำได้ดีมาก พวกเขาเผยให้ผมเห็นพลังบางอย่างในตัวเอง ทุกคนโฟกัสและพยายามทำแต่ละ session ฝึกซ้อมให้ดีที่สุด พวกเขาสนุกกับการเล่นฟุตบอลและทำงานด้วยกัน ในส่วนของผมเองก็กำลังเรียนรู้เพื่อรู้จักทุกคนในทีม ทั้งนักเตะบุคลากร เรื่องเหล่านี้เป็นสิ่งสำคัญ และผมเชื่อว่าการออกทัวร์ pre-season จะช่วยพัฒนาเรื่องเหล่านี้ได้ เมื่อถูกถามถึงสไตล์การเล่นที่ต้องการติดตั้งให้กับ man united แบบฉบับของเขา เทนฮากกล่าวว่าเราต้องการให้ผู้เล่นเล่นฟุตบอลด้วยเกมรุก ทั้งตอนที่ทีมมีบอลและไม่ได้ครองบอล เราตั้งใจให้เป็นแบบนั้น เราต้องแสดงให้ทุกคนเห็นว่าเรากล้าครองบอล ต่อบอลเพื่อสร้างโอกาสในการทำประตู นอกจากนี้เกม pressing คือสิ่งที่ผมกับนักเตะกำลังทำงานร่วมกันอยู่ ขณะมาดูข่าวซื้อขายครับ พอลเฮิร์ตเทียนหนึ่งจากเดอะไทม์รายงานว่า man united หวังปาดหน้าอาแจ็กคว้าตัวไบรอัน บรอบบี้กองหน้าของอาเบไลป์ซิกซึ่งเคยเป็นลูกน้องเก่าของเอริกเทนฮากตอนที่ยังคุมอาแจ็กกุนซือวัย 52 ปียืมตัวมาใช้งานสมัยที่ยังทำงานในถิ่นโยฮันคลับอารีนาและตอนนี้มีโอกาสที่เจ้าตัวจะได้ร่วมงานกับอดีตเจ้านายอีกครั้ง อาแจ็กต้องการดึงกองหน้าร่างยักษ์มาร่วมทีมถาวร แต่ยังตกลงค่าตัวกับไลป์ซิกไม่ได้ ขณะที่ปีศาจแดงยังสุ่มเสี่ยงต่อการเสียคริสเตียโน โรนัลโดซึ่งเป็นกองหน้าตัวหลักของทีม จึงต้องหาแผนสำรองเผื่อไว้ด้วย หากแฟนเพจแฟนช่องท่านไหนยังจำกันได้บรอบบี้เคยอัดคลิปวิดีโอเมื่อรู้ว่าเทนฮากจะเข้ามาคุม man united โดยมีการหยอกล้อเล่นกันให้เทนฮากดึงตัวเขาตามมาที่โอลด์ทราฟฟอร์ดด้วย อัปเดตอีกหนึ่งดีลกองหน้าอย่างเปาโล ดีบาล่าที่มีกระแสข่าวเชื่อมโยงกับ man united มาเตโอ มอร์โตสายข่าวฝั่งอิตาลีระบุว่าตัวนักเตะเป็นที่ชื่นชอบของสโมสรจริง แต่ไม่ใช่นักเตะระดับความสำคัญของเอริกเทนฮากกุนซือปีศาจแดงกำลังมองหากองหน้าสไตล์อื่น มาดูดีลที่มีโอกาสเป็นไปได้มากที่สุดในช่วงนี้ครับ สื่อต่างประเทศมองคล้ายๆกันหลายสื่อว่าดีลที่ 3 ของยูไนเต็ดน่าจะเป็นลิซานโด มาร์ติเนสถ้าพวกเขาทำสำเร็จ รายงานจากไมค์เบอร์ไวเทียนหนึ่งเดอะเทเลกราฟยืนยันว่าแมนยูไนเต็ดยื่นข้อเสนอใหม่เพื่อหวังคว้าตัวนักเตะไปจำนวนเงิน 50 ล้านยูโรหรือ 42 ล้านปอนด์บวกออปชั่นอีกบางส่วนให้อาแจ็กพิจารณา บอร์ดบริหารของทีมดังจากเนเธอร์แลนด์มีนัดประชุมหาข้อตกลงร่วมกัน ว่าจะรับข้อเสนอนี้หรือไม่ ตามที่สื่อระบุตัวเลขดังกล่าวเป็นตัวเลขที่ตรงกับอาแจ็กต้องการแล้ว หากการย้ายทีมเกิดขึ้นลิซานโด มาร์ติเนสจะได้อัพค่าเหนื่อยเพิ่มขึ้นเป็น 3 เท่า จากที่รับอยู่เดิมก่อนหลังชาวอาร์เจนตินต้องการย้ายมาเล่นในพรีเมียร์ลีกเพื่อเผชิญหน้าความท้าทายใหม่ และร่วมงานกับเอริกเทนฮากอีกครั้ง รายงานช่วงดึกเมื่อคืนครับฟาบริซิโอ โรมาโน เปิดเผยว่า man united จะติดต่อไปที่อาแจกเพื่อสอบถามความคืบหน้าในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ ว่าจะตอบรับข้อเสนอของพวกเขาหรือไม่ เพราะต้องการนักเตะเข้ามาร่วมทีมจริงๆ ดูจากความพยายามในดีลนี้ณปัจจุบันปีศาจแดงหวังจะเอาให้ได้ และความสัมพันธ์อันดีระหว่างเทนฮากกับลิซันโด จะมีส่วนสำคัญแน่นอน ถ้าดีลนี้เป็นไปตามที่หวัง เพราะลิซันโดนั้นใจมาแล้วครับ อาแจกคงยากที่จะรั้ง หวังว่าทีมจะทำได้และกินเวลาไม่นานนัก ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามเนื้อหาจากพวกเรา ถ้าคุณเป็นคนที่หลงใหลและคลั่งไคล้ man united ทั้งตัวและหัวใจ เราคือครอบครัวเดียวกัน ผมอ๋องแมนยูสู้ตาย สวัสดีครับ ร่วมให้กำลังใจปีศาจแดงไปพร้อมๆกัน และหวังว่าทุกท่านจะมีความสุขในการเชียร์แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกับแมนยูสู้ตาย หากชื่นชอบวิดีโอของเรารบกวนอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพร้อมกดกระดิ่ง